ทำการตลาดอย่างไรให้ปังคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ห้า ขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นคู่มือเพื่อพาคุณไปสู่การสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดออนไลน์ เพื่อช่วยให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ อย่างที่เราเคยกล่าวในตอนที่ผ่านมานะคะ ว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยคือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจ ผลิตภัณฑ์ หรือบริการเพื่อสร้างผลลัพธ์เชิงบวกให้กับเรา ขั้นตอนที่ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายทางการตลาดค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำการตลาดออนไลน์ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม คือการระบุเป้าหมายที่คุณต้องทำเพื่อความสำเร็จ การกำหนดเป้าหมายอาจจะทำให้ผ่านการตั้งคำถามเหล่านี้ คุณต้องการเข้าถึงฐานลูกค้าใหม่ๆ หรือขยายฐานลูกค้าหรือไม่ คุณต้องการที่จะเพิ่มรายได้หรือไม่ คุณต้องการมองหาแนวทาง การเปลี่ยนแปลงสำหรับแบรนด์ หรือคุณต้องการเพิ่มการรับรู้ให้แก่แบรนด์หรือเปล่า การเจาะจงและกำหนดเป้าหมายนะคะ ถือเป็นสิ่งสำคัญในการทำการตลาด เพราะจะช่วยให้คุณเนี่ยปรับเป้าหมายเหล่านี้เป็นกลยุทธ์ที่สามารถปฏิบัติได้จริงตามหลัก SMART Goals S Specific การเจาะจง โดยควรเจาะจงเป้าหมายที่ต้องการจะบรรลุให้ชัดเจน M Measurable หลักเกณฑ์ชี้วัดความสำเร็จ คุณควรมีหลักเกณฑ์ที่สามารถวัดผลความสำเร็จให้กับเป้าหมายที่คุณกำหนดไว้ A Achievable มีความเป็นไปได้ คุณควรตรวจสอบว่าเป้าหมายของคุณมีความเป็นไปได้ที่จะบรรลุเป้าหมายสำหรับบริษัท R Relevant เป็นสิ่งที่ใช่สำหรับธุรกิจของคุณ เป้าหมายของคุณควรจะเข้ากับบริบทของธุรกิจและความต้องการของบริษัท T Time Bound การกำหนดเวลาให้ชัดเจน กำหนดเวลาที่เหมาะสมที่คุณจะบรรลุเป้าหมาย ขั้นตอนที่ สอง ทำความเข้าใจฐานลูกค้าของคุณและการวิจัยการตลาดคู่แข่ง การทำความเข้าใจฐานลูกค้าของคุณว่าลูกค้าที่แท้จริงของคุณเนี่ยคือกลุ่มไหน ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ประเภทใด มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่พวกเขาติดตามหรือตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าอย่างไร รวมถึงเนื้อหาของคอนเทนต์ด้านการตลาดประเภทใด ที่กลุ่มลูกค้าเหล่านี้พบว่าน่าสนใจค่ะ โดยคุณสามารถหาคำตอบให้กับคำถามเหล่านี้ผ่านหลายช่องทางด้วยกันได้แก่ แบบสำรวจความคิดเห็นลูกค้า การวิจัยสถิติผู้ใช้งาน รีวิวลูกค้าปัจจุบัน ข้อมูลการเข้าชมเว็บไซต์และโซเชียลมีเดีย มุมมองอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญต่อการวิจัยตลาดนะคะ คือการดูตัวตนของแบรนด์คู่แข่งในสื่อออนไลน์ การติดตามคู่แข่งของคุณไม่เพียงแต่เป็นวิธีที่ดีในการเข้าใจว่าคุณกำลังเผชิญอยู่กับอะไร แต่ยังช่วยให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกว่าสิ่งใด เป็นสิ่งที่ทำแล้วเกิดผลสำเร็จในตลาดมากที่สุดนั่นเองค่ะ สาม หาเครื่องมือการตลาดที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ ตอนนี้หากคุณรู้อยู่แล้วนะคะ ว่ากลยุทธ์เนี่ยที่คุณจะนำไปใช้กับกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการจะเข้าถึงเนี่ย คุณจำเป็นต้องหาเครื่องมือการตลาดที่เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าของคุณมากที่สุด สำหรับเครื่องมือในการโฆษณาทางออนไลน์นะคะ นั้นมีหลากหลายเลย เช่น ทำการตลาดออนไลน์ผ่านทางอีเมล สร้างกลยุทธ์ทางการตลาดผ่านสื่อสังคมออนไลน์ การตลาดที่ใช้การสร้างเนื้อหาและข้อมูลเพื่อดึงดูดใจกลุ่มเป้าหมาย video marketing นะคะ คุณควรวิเคราะห์ว่าตัวเลือกใดที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ ด้วยทักษะและงบประมาณที่มีอยู่ค่ะ นอกจากนี้คุณควรจะคำนึงถึงแนวทางที่จะเป็นประโยชน์ และมีความน่าสนใจที่ส่งผลต่อความสนใจของกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง ขั้นตอนที่ สี่ บันทึกรายละเอียดกลยุทธ์การตลาดออนไลน์สำหรับกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลนะคะ โดยเฉพาะกลยุทธ์ที่ต้องใช้เวลาและงบประมาณในการปฏิบัติงาน การทดสอบแผนงานก่อนการปฏิบัติจริง ในสเกลที่ใหญ่ขึ้น นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเลย เพราะจะช่วยให้คุณเห็นภาพว่าเทคนิคที่คุณเลือกใช้มีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด ก่อนที่คุณจะลงทุนกับมันอย่างเต็มที่ และขั้นตอนที่ ห้า ดำเนินตามแผนงานและประเมินผลงานค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้ให้อดทนและคิดถึงเป้าหมายระยะยาว เพราะต่อให้คุณทำการวิจัยก่อนการวางแผนแคมเปญ คุณก็ยังจะต้องเรียนรู้อีกมากมายถึงข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการทำการตลาดดิจิทัล เพราะหลังจากการดำเนินการด้านกลยุทธ์ไปแล้ว การลองผิดลองถูกมักเป็นส่วนสำคัญในการหาสิ่งที่เหมาะสม และไม่เหมาะสมสำหรับการดำเนินธุรกิจของคุณ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้คือสาเหตุว่าทำไมการประเมินผลและการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในขณะกำลังดำเนินการแคมเปญเป็นจุดสำคัญต่อการทำการตลาดออนไลน์ หากมันไม่แสดงผลลัพธ์ในทันทีอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ พยายามต่อไปเพื่อเป้าหมายที่ดีในอนาคต